เราสามารถรับประทานโปรไบโอติกก่อนนอนหรือหลังตื่นนอนจะดีกว่ากันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยได้ทุกเวลาเลย เพราะโดยปกติเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าโปรไบโอติกไม่ว่าจะเป็นแบบซอง แบบเม็ดหรือแบบแคปซูลก็ตามเนี่ยเราอยากให้มันผ่านกระเพาะอาหารไปเร็ว เพื่อจะได้ไปอยู่ที่ ลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่เร็ว หลายคนบอกว่าอ้าวทำไมต้องทานให้มันผ่านไปเร็ว เพราะอย่าลืมว่า โปรไบโอติกเหล่านี้เป็นจุลินทรีย์ที่อาจจะถูกทำลายด้วยกรดในกระเพาะอาหาร ดังนั้นถ้าใครรับประทานพร้อมอาหาร หรือหลังอาหารเนี่ยอาจจะทำให้โปรไบโอติกเหล่านี้ถูกทำลายได้บางส่วน แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นข้อห้ามนะครับ ถ้าเราจะเลือกเวลาที่โปรไบโอติกสามารถ เคลื่อนตัวจากปากเราไปถึงลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ได้เร็วที่สุดแนะนำให้รับประทานช่วงท้องว่าง ซึ่งท้องว่างก็หมายความว่าห่างจากมื้ออาหาร 2 ชั่วโมง หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนนอนก็ได้ ซึ่งหลายคนอาจจะกังวลว่าโปรไบโอติกเนี่ยถ้าเรารับประทานก่อนนอนมันไม่กระตุ้นอินซูลินเหรอ มันไม่ทำให้อ้วนเหรอโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์อันนี้มันไม่กระตุ้นอินซูลินอยู่แล้วโปรไบโอติกยี่ห้อที่ดีจะใส่อินูลินนะครับเข้าไปเพื่อเป็นพรีไบโอติกซึ่งไม่กระตุ้น อินซูลินอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาที่เราเลือก โปรไบโอติกสักยี่ห้อหนึ่งให้เลือกยี่ห้อที่ไม่ผสมน้ำตาลนะครับ ใครอยากดูยี่ห้อที่ผมรับประทานอยู่เป็นประจำนะครับ ผมไม่ได้ผลิตเองด้วยนะครับ ยี่ห้อนี้ใครอยากดูนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าโปรไบโอติกแล้วก็แคปหน้าจอสอบถามแอดมินใน inbox ได้เลยครับสำหรับใครก็ตามไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้กด See First ไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมสวัสดีครับ